สวัสดีครับวันนี้ Tira Mobile วันนี้ครับจะมาสอนวิธีการตั้งค่าการขยายแรมของ Redmi นะครับวันนี้ตัวอย่างนะครับก็จะเป็น Redmi 13 และก็ Redmi 13C นะครับส่วนรุ่นอื่นๆหลักการคล้ายๆกันลองทำตามได้เลยนะครับสำหรับตระกูล Redmi โดยปกติครับยี่ห้ออื่นนะก็จะเข้าไปที่การตั้งค่า ต่อมาเข้าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ นี่ครับกดเข้าไปได้เลยนี่ครับ สังเกตตรงนี้นะครับนี่ครับอย่างรุ่น Redmi 13 นะครับแรมตัวเครื่อง 8 GB โดยการตั้งค่าจากโรงงานนะครับก็จะเป็นแรม 8+4 นี่ครับ เราไม่สามารถที่จะปรับตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับสำหรับยี่ห้อ Redmi ก็ดูได้เฉยๆนะครับว่าตอนนี้ปรับตั้งค่าแรมที่เท่าไหร่ มาครับมาเริ่มทำกันได้เลย ตัวอย่างที่ทำให้ดูนะครับก็จะยกตัวอย่างมาจาก Redmi 13C เลยทำเหมือนกันทุกขั้นตอนนะครับสำหรับ Redmi เข้าไปที่การตั้งค่านะครับการตั้งค่า ขั้นตอนต่อมาครับเลื่อนหาคำว่าการตั้งค่าเพิ่มเติม นี่ครับการตั้งค่าเพิ่มเติมกดเข้าไปได้เลย ให้สังเกตแท็บนี้นะครับส่วนขยายหน่วยความจำนี่ครับ ถ้ามาแบบนี้แสดงว่ามาถูกทางนะครับถ้าไม่ทันยังไงกด stop แล้วก็ค่อยๆทำตามนี่ครับ กดเข้าไปเลยให้เราเลือกการปรับตั้งค่าการขยายแรมตามที่เราต้องการได้เลยครับ พอเสร็จก็ reboot 1ครั้งนะครับแล้วก็ใช้งานได้เลย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการตั้งค่าการขยายแรมของยี่ห้อ Redmi 13C และก็ Redmi 13 หรือว่ารุ่นใกล้เคียงลองทำดูครับหลักการวิธีการมันเหมือนกันเลย
ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Tira Mobile หน่อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ